สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ผมคุณแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้พามาอยู่แถวรามอินทรากมที่ 9 นั่นเองนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นลานจอดนะครับเป็นสต็อกนะครับของในส่วนของนิสสันกรุงไทยนะก็จะมีในส่วนของ รถแบรนด์ต่างๆนะครับที่เป็นรถหมดสัญญาเช่านะไม่ว่าจะเป็น Toyota นะครับ Honda นะครับ Isuzu นะครับหรือว่าจะเป็นในกลุ่มของ Mitsubishi นะก็มีด้วยเหมือนกันรถเก๋งรถกระบะนะครับภายในเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะซึ่งรถทุกคันนะครับก็จะมีการผ่านการตรวจเช็คตรวจสภาพนะรถหมดสัญญาเช่าหลายหลายท่านงงคืออะไร จะเป็นรถนะครับที่ให้เช่านะครับในส่วนของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐ หรือว่าทางภาคเอกชนนะครับ เช่าไป 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับหมดสัญญาแล้วก็ส่งกลับคืนทางนิสสันกรุงไทยเหมือนเดิมนะ และที่สำคัญนะครับ ผู้เช่ารายเดิมที่เช่าไปนะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับข้อตกลงนะก็คือต้องเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าทุกคันนะครับมีการตรวจเช็คสภาพจากศูนย์บริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหน้าของผมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรามอินทรากมที่ 9 นั่นเองหรือว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นโตโยต้านะครับถ้าอยากจะเข้ามาชมมาดูไงขออนุญาตติดต่อทักทายบอกกันก่อนนิดนึงเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่รปภ.จะไม่ให้เข้าจริงนะครับเพราะต้องมีเจ้าหน้าที่พาเข้ามาด้วยนะครับอ่ะยังไงก็โทรบอกกันก่อนละกัน 0834402297 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับพีรันเนอร์ก็มีเหมือนกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาดูในส่วนของรถกลุ่มที่เขาเรียกว่าไงเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ผู้บริหารละกันนะครับก็จะเป็น Honda Accord นั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็น Gen 9 นะครับปี 2018 ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะ 519,000 บาทเท่านั้นนะจนไปถึง 549,000 บาทนะครับแต่สภาพทุกคันนะครับสวยกริบเลยนะครับขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดอย่างหนึ่ง อย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ฝุ่นนะครับเยอะไปนิดนึงนะไม่ว่าจะมีเป็นแบบสีขาวแบบนี้นะครับสีขาวสีเทานะครับสีเทาดำๆก็มีด้วยเหมือนกันแบบนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับสีขาวประมาณนี้นะครับสภาพแต่ละคันนะครับโดยรวมก็คือค่อนข้างโอเคนะครับเป็นรถโฉมปี 2018 นะก็ใครมองหาอยู่นะครับตอนนี้ 519,000 บาทเริ่มต้นเลขไมล์นะครับประมาณ 90,000 กว่ากิโลเริ่มต้นนะใครสนใจนะครับไม่แท้แน่นอนนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับไม่มีเขาเรียกว่าไง ไม่กอไม้ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับอันนี้ลูกค้าเช็คประวัติได้ด้วยนะใครสนใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถได้เลยเป็นเครื่องยนต์ 2.0e นั่นเองนะโดยรวมแล้วค่อนข้างดีนะครับมีหลากหลายสีให้เลือกก็ ใครมาก่อนเลือกก่อนละกันตอนนี้ราคาถือว่าค่อนข้างโอเคเลย 519,000 บาทเท่านั้นนะ สวยๆ กริบๆแบบนี้นะ ถูกใจไงโทรหาได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็พามามีบอยแบนด์1คันด้วยนี่สำหรับคันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเลือกออกมาแล้วกันนะครับ เอามาเป็นบอยแบนด์จากพี่ๆเขาเพื่อนๆเขานะครับ10 กว่าคันนะ ตรงนี้นะครับที่เอามาทำโปรโมชั่น 519,000 บาทนะ ก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกชัดเจนเลยว่าเป็น Accord นะ เป็นเครื่องแบบ iVTEC เป็น 2.0e นั่นเองนะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่ไซส์ผู้บริหารนะครับ ภายในนั่งสบายกว้างขวางโอโถงแน่นอนนะครับ รับรองได้ว่าขับขี่ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดหรือทำงานตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับสำหรับด้านหน้านะ นี่ก็จะเป็นแบบ LED แบบนี้มาแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED มาแบบนี้เลย ดีไซน์ถือว่ายังล้ำอยู่เลยนะปี 2018 นะครับ กระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมด้านหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ก็จะเป็นตัว 2.0 นั่นเอง สภาพโดยรวมค่อนข้างโอเคนะ ล้อนะครับก็จะเป็นลายแบบค่อนข้างสวยขนาด 17 นิ้วนั่นเองนะ มือจับนะครับเป็นแบบโครเมียม โอเคนะ เพราะว่าภาพลักษณ์ออกมาค่อนข้างจะแบบดูแล้วค่อนข้างจะหรูหราพอสมควรนะครับ กับราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไฟท้ายนะครับดีไซน์ไฟท้ายนะ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็สภาพตัวรถโดยรวมแล้วสวยกริบเลยขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดอย่างเดียวนั่นเองนะครับสำหรับภายในนะครับ ถ้าเรามีกุญแจอยู่สามารถกดเปิดได้เลยนะภายในนะครับคันนี้ได้มาเป็นแบบเบาะสีเบจนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญ นี่เห็นไหมได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับออปชันให้มาดี และก็ด้านข้างแผงประตูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ soft case นะ แบบนี้นะ นิ่มๆนะครับ เป็น soft case ถือว่าโอเค ด้านล่างเนี่ยก็เป็น hard นะ ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ บุเป็นลายหนังแบบนี้นะ แล้วก็เป็นออโต้1บานนะครับ นอกนั้นจะเป็น manual นะครับ พับกระจกอะไรตรงนี้นะ ถือว่าโอเคนะครับ วางแก้วน้ำได้ แล้วก็มี traction control มาให้นะครับ พวงมาลัยได้มาเป็นแบบ multifunction นั่นเองนะ ซ้ายขวาสามารถควบคุมได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปนั่งภายในนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับภายในนะครับ ผมสูง 176 นะ นั่งค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ภายในละค่อนข้างจะโอโถงนะครับ กว้างขวางนะ พอสมควรเลยถือว่าโอเคนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ ให้ออปชันมาดีพอสมควรเลย กับคันนี้นะ เลขไมล์130,000นะครับ 1,565 กิโล ถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเอาไมล์130,000มาแบบเป็นบอยแบนด์เพราะว่าสภาพเขาสวยจริงๆนะครับ หลายๆ คันสวย แต่ว่าสีนี้นะครับผมชอบส่วนตัวก็เลยเอามารีวิวเพิ่มเติมหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงด้านข้างนี้ 1 จุดนะครับ 2 จุดเพิ่มมาให้นะ แล้วก็เวลาถอยหลังนะครับ ก็จะมี กล้องนะครับ เห็นไหมเกียร์ R ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยถือว่าโอเคนะครับ เวลาเราหักพวงมาลัยนะเขาก็จะมีเป็นแบบเซ็นเซอร์ตามด้วยเวลาเราจะเลี้ยวเข้าจอดถอยซองอะไรประมาณนี้ถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเค แล้วก็จะมีการปรับตำแหน่งนะครับ สามารถบอกตำแหน่งได้ก็ถือว่าโอเคมุมมองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ออปชันมาค่อนข้างดี เพิ่มแสงลดแสงได้นะอ้าว โอเคนะโอเค แล้วก็ออปชันอื่นๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบเข้าฟังก์ชันเมนูต่างๆนะครับ เลือก ใส่แผ่น CD ยังสามารถใส่แผ่น CD ได้อยู่นะครับ เข้าปุ่มเมนูนะครับ เลือกออปชันต่างๆ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบหน้าจอแบบสัมผัสได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อ USB Bluetooth นะ FM AM นั่นเองนะครับ ถือว่าให้มาออปชันถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ใครมองหาอยู่คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะ แล้วก็ แอร์นะครับได้มาเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับสำหรับช่องเชื่อมต่อนะครับ จะมี USB นะ วางโทรศัพท์อะไรประมาณตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องที่จุดบุหรี่เพิ่มอีกหนึ่งช่องแบบนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะ ถือว่าให้ออปชันมาดีและเพิ่มเติมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มนี้นะ ด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นม่านไฟฟ้ามาด้วย เห็นไหม มีม่านไฟฟ้ามาให้นะครับ กับตรงนี้ราคา 519,000 บาทเท่านั้นเองนะ ถือว่าค่อนข้างโอเค เรากดอีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะเป็นการพับลงแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพโดยรวมสวยภายในนะครับ เป็นสีเบจแบบนี้เบาะหนังสีเบจนะครับ ขอเวลาล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งรับรองได้เลยว่าถูกใจแน่ๆสำหรับคอนโซลนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ เคสนิ่มๆแบบนี้นะ เป็น soft นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น hard case นะ แล้วก็จะเป็นแบบเคลือบด้วยลายไม้แบบนี้ ถือว่าลายไม้ไม่ได้ดูว่าแก่เลยนะ ก็ถือว่า ทำออกมาค่อนข้างหรูหรานะครับออปชันภายในถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะ นั่งขับเนี่ยสบายแน่นอน ใครมองหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอน แล้วก็มี Eco Mode มาให้ด้วยก็ ใครอยากจะมาชมมาดูรถนะครับ พิกัดอยู่แถวรามอินทรากมที่ 9 นั่นเอง แต่ถ้าใครจะเดินทางมาชมรถนะ ก็อันนี้ก็โทรแจ้งกันก่อนนะครับ ราคาเดิมของเขานะ อันนี้คือราคาเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ราคาใหม่ปรับแล้วเหลือ 519,000 บาทนั่นเองนะครับ ภายในนะครับ ตอนผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยนั่งค่อนข้างสบายนะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีช่องเก็บเอกสารมา 1 ช่อง 2 ช่องมีแอร์นะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนแบบนี้มาให้สามารถวางแก้วน้ำได้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็วางแก้วน้ำนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีม่านมาให้นะครับ ก็จะเป็นม่านแบบแมนนวล นะครับถือว่าโอเคนะครับดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะใครถูกใจนะครับอยากได้เป็นสีนี้หรือจะดูเป็นสีอื่นๆนะอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ 519,000 บาทมีให้เลือกหลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับ ถูกใจคันไหนมาเลือกได้เลยนะหรือใครถูกใจคันนี้นะสภาพสวยๆกริบๆนะสภาพดอกยางก็ถือว่า ใช้งานได้อีกยาวเลย นะครับตรงนี้ก็สามารถซื้อเงินสดได้นะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์สำหรับพี่ลูกค้านะครับ ที่จะดูเงื่อนไขในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนั่นเองนะครับมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษนะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง72 งวดนะครับสภาพรถสวยๆเลยทีเดียวนะผ่อนอยู่ประมาณน่าจะ 9,000 กว่าบาท 10,000 นะครับโดยประมาณนะเรทประมาณนี้เลยกับได้รถที่เป็นแบบ มา Accord นะรถสภาพแบบสวยๆนะครับรถไซส์ใหญ่ๆนะผู้บริหารเลยทีเดียวนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 0834402297 นั่นเองนะครับหรือว่าจะเข้ามาชมรถก็โทรหาได้นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Accord 2.0e ปี 2018 อันนี้ก็จะเป็นแบบสต็อกนะสำหรับ Accord นั่นเองนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ